ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ 10 ตุลาคม 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 5 กับ 6 ฟัน 6 เจาะ 52 53 54 62 63 เม็ดเดียว 68 ชุด 3 ตัว 168 952 และ 364 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด เบิ้ล ฝันเบิ้ล เจาะ 22 33 44 55 และ 66 เม็ดเดียว 88 ชุด 3 ตัว 788 922 และ 477 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูด 2 กับ 5 ฟัน 5 เจาะ 20 21 23 51 53 เม็ดเดียว 56 ชุด 3 ตัว 456 820 และ 759
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ